Hey, I got the girl that I need, but you're the girl that I want. I want the girl that do everything, but I got the girl that don't. So I can get you, you, and you, girl. 'Cause you're a zoo girl, and I can have you screaming.
Hey, the pain keep coming, I'm good. I'm feeling myself like we doing the hood. Miss Thing, the business still in the spotlight. Where's the cup for this room? That body language, I understand it.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการ Up Style by Faernes ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะกับการแก้ปัญหาในเรื่องของเส้นผมและก็หนังศีรษะที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหานะคะในเรื่องของผมร่วง ผมบาง ผมมัน มีรังแค ผมขาดแตกปลาย หรือแม้กระทั่งว่าศีรษะจะล้านแล้ว ผมร่วงเยอะเหลือเกิน กรรมพันธุ์ก็มีหรือว่าร่วงจากความเครียด ร่วงจากการใส่หมวกตลอดเวลาทุกสาเหตุค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ในรายการนี้ค่ะจะพาคุณไปพบกับแชมพูสูตรสมุนไพรที่แก้ปัญหาได้จริงค่ะ และแก้ปัญหาให้กับคนมาทั่วประเทศแล้วนะคะ ลามไปถึงต่างประเทศเลย แล้วก็ต้องบอกด้วยค่ะว่ามาในราคาเพียงแค่ขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ประสิทธิภาพล้นขวดจริงๆค่ะ ยังไม่พอนะคะ ภายในรายการนี้จะมีการแจกผลิตภัณฑ์ให้คุณได้เอาไปใช้กันที่บ้านแบบฟรีๆด้วย ผู้โชคดีสองท่าน สองในแปดคนที่โทรติดเข้ามาในรายการเท่านั้นค่ะ จะได้รับผลิตภัณฑ์ไปใช้ ไม่ได้ได้แค่แชมพูเพียงอย่างเดียวด้วยนะคะ ได้ทั้งแชมพู Faernes และ Faernes Hair Food ไปใช้คู่กันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ว่ากติกาการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแชมพู Faernes สำคัญและจำเป็นมากๆนะคะ ที่จะต้องใช้ให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ ได้รับแจกไป ได้ไปแล้วใช้ไม่เป็น หลายๆคนบอกมันจะยากตรงไหนน้องนันใช้แชมพูเนี่ยสระผมมาตั้งแต่เด็กๆ มันจะไปยากตรงไหน ไม่ยากค่ะ แต่ว่าแตกต่างนั่นเอง แตกต่างตรงที่ว่าขั้นตอนการสระค่ะ คล้ายกับการสระผมทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าของเรานั้นเน้นให้คุณสระแล้วหมัก หมักอย่างไรมาฟังกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็แน่นอนว่าราดผมให้เปียกชื้น ตามด้วยแชมพู Faernes นี่แหละค่ะ ก็ขยี้ทั่วทั้งหนังศีรษะนะคะ ให้ทั่วเส้นผมเลย จากนั้นก็ล้างออกไปสักหนึ่งน้ำก่อน สาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นน้ำที่สองด้วยแชมพู Faernes เช่นเคยค่ะ คราวนี้ก็เหมือนเดิม นวดให้ทั่วเลยนะจนได้ฟองขาวๆนุ่มๆอย่าเพิ่งล้างฟองแบบนี้นี่แหละที่เราต้องการให้คุณหมักเอาไว้เลยค่ะบางคนเป็นคุณแม่บ้านจะเอาผ้าขนหนูพันก็ได้หมวกอาบน้ำคลุมก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะหมักไว้อย่างน้อยสิบห้านาทีอย่างน้อยสิบห้านาทีนะคะคุณผู้ชมค่ะใครมีเวลานานกว่านี้อยากจะหมักยี่สิบนาทีได้ไหมได้สามสิบนาทีได้ไหมได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหมักไปเลยยิ่งหมักนานยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งสระบ่อยยิ่งเห็นผลเร็วพอหมักได้ครบเวลาที่คุณต้องการแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือสิบห้านาทีก็ไปล้างออกล้างฟองออกให้หมดให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยเช็ดผมให้หมาดๆคราวนี้ไฮไลท์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าจะบอกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารจานเด็ดเลยก็ว่าได้ขาดแล้วกร่อยค่ะนั่นก็คือ Faernes Hair Food นั่นเองคุณผู้ชม Faernes Hair Food นะคะจะเป็นการเติมอาหารเข้าไปที่รากผมเข้าไปที่หนังศีรษะซึมเข้าไปในเส้นผมค่ะบำรุงกันตั้งแต่รากจรดปลายอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเน้นและย้ำ Faernes Hair Food ได้เป็นพิเศษในบริเวณที่ผมบางเป็นพิเศษหรือศีรษะล้านหรือแหว่งหรือโหว่ในบริเวณนั้นนวดคลึงเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องล้างออกแล้ว แค่นี้ step แค่นี้เห็นไหมคะว่าง่ายแต่แตกต่างต้องใช้ให้ถูกวิธีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณทำตามนี้รับรองว่ารังแคที่คุณเป็นหายขาด เชื้อราบนศีรษะหายขาดแน่นอนผมร่วงผมบางศีรษะล้านหายห่วงค่ะผมใหม่ขึ้นกันมานักต่อนักแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมรายละเอียดยังมีเพิ่มเติมอีกมากมายค่ะเราจะคุยกันในช่วงถัดไปนะคะรวมไปถึงการเปิดรับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านหมายเลขเดิมของเราค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรามีภาพวีดิทัศน์ค่ะวิธีการใช้แชมพู Faernes อย่างถูกต้องและเห็นผลมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะจบจากการรับชมวิดีทัศน์กลับมาพูดคุยกันต่อพร้อมทั้งเปิดรับสายหน้าใหม่ด้วยพักกันสักครู่เดียวค่ะ
Champagne keep coming, I'm good. I'm feeling myself like we doing the hood. Miss Thing, the business still in the spot. Like where's the cup for this hood? That body language.
ด่วนไม่อยากหัวล้านฟังทางนี้แชมพู Faernes ช่วยคุณได้ เคล็ดลับการใช้ Faernes ให้ถูกวิธีและเห็นผลจริง หนึ่ง. สระทุกวัน สอง. วันละสองครั้ง ครั้งแรกสระด้วยแชมพู Faernes และล้างออก ครั้งที่สองสระด้วยแชมพู Faernes นวดและหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป แล้วล้างออก สาม. เช็ดเส้นผมให้หมาดๆปั๊ม Faernes Hair Food ลงบนฝ่ามือ และคลึงบริเวณที่ต้องการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ควรใช้คู่กับ Faernes Hair Food สินค้ารับประกันความพึงพอใจ โทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เสียงจากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ตอนแรกก็เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่สบายใจ พอมาใช้ Faernes รู้สึกดีขึ้นผมผมขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็ความแตกต่างก็ดีขึ้น
จากที่เคยผมหลุดร่วงแล้วผมบาง มันก็จะทำให้ผมดูหนาขึ้น ดูดีขึ้นดูมีสุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ด่วนไม่อยากหัวล้านฟังทางนี้แชมพู Faernes ช่วยคุณได้ เคล็ดลับการใช้ Faernes ให้ถูกวิธีและเห็นผลจริง หนึ่ง. สระทุกวัน สอง. วันละสองครั้ง ครั้งแรกสระด้วยแชมพู Faernes และล้างออก ครั้งที่สองสระด้วยแชมพู Faernes นวดและหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป แล้วล้างออก สาม. เช็ดเส้นผมให้หมาดๆปั๊ม Faernes Hair Food ลงบนฝ่ามือและคลึงบริเวณที่ต้องการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ควรใช้คู่กับ Faernes Hair Food สินค้ารับประกันความพึงพอใจ โทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เสียงจากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ตอนแรกก็เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่สบายใจ พอมาใช้ Faernes รู้สึกดีขึ้นผมผมขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็ความแตกต่างก็ดีขึ้น
จากที่เคยผมหลุดร่วงแล้วผมบาง มันก็จะทำให้ผมดูหนาขึ้น ดูดีขึ้นดูมีสุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
Hey, the pain keep coming, I'm good. I'm feeling myself like we doing the hood. Miss thing, the business still in the spot. Like where's the cup for this hood? That body language.
กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครหลาย ๆ คนบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วนะ เพราะอยากจะรู้เหลือเกินว่าประสิทธิภาพของแชมพูสมุนไพรที่รังสรรค์จากธรรมชาติขวดนี้จะช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะ ก็ต้องต้อนรับแขกรับเชิญคนสำคัญท่านนี้ ไม่มีท่านนี้ไม่มี Faernes ต้อนรับค่ะ คุณสินชัยหรือว่าคุณใหญ่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องนันครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคิดตลอดเวลาว่าถ้าวันหนึ่งไม่มี Faernes หาซื้อ Faernes ไม่ได้ จะทำยังไงกันดีเนี่ย
ไอไอข้อแรกไอข้อแรกคงไม่มีอ่ะแต่ข้อสองมันมีอยู่ตอนนี้คือหาซื้อยาก
หาซื้อยาก
ครับขณะที่วันนี้วันหน้าวันนี้เรามีตัวแทนเยอะพอสมควร
เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตัวอักษรวิ่งอย่างเงี้ย
อืม
บนเดอะมอลล์
เดี๋ยว
หมดกันไปเยอะแล้วบิ๊กซีบางสาขา
นะครับ ครับ
ไม่พอจำหน่าย
ใช่
ตัวแทนจำหน่ายจึงเป็นสิ่งที่เราต้องการจะ
มากๆ
กระจาย
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วขนาดนี้นี่มีเยอะมาก
มีเยอะฮะ หลายร้อยแล้ว
หลายร้อยนะคะต้องบอกว่าทั่วทุกภูมิภาคเลยแต่ก็ยังไม่พอกับความต้องการซื้อค่ะ
แต่ก็ไม่พอ ใช่ ไม่พอครับไม่พอ ใช่ครับ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าง่ายๆอ่ะแค่คุณผู้ชมติดสติกเกอร์ Faernes
อืม
แล้วเขียนเบอร์โทรไว้แปะไว้เลยหลังรถนะคะ หรือว่าเอาป้าย X banner เนี้ยไปตั้งหน้าบ้าน
อืม
คุณจะมีกระแสการหลั่งไหลมาขอซื้อที่คุณแบบคาดไม่ถึงอ่ะ เพราะว่ามีกระแสหลั่งต่างๆ เหล่านี้เข้ามาที่ออฟฟิศมากมายมากโทรมาโวยคุณใหญ่ตลอดเวลาว่า
ครับ
หาซื้อไม่ได้ค่ะตลาดของหมดนู่นนั่นนี่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงอยากจะบอกว่าเรายังต้องการอยู่เพราะเราสำรวจตลาดมาแล้ว
ครับ
ว่าตัวแทนจำหน่ายที่มีนั้นยังไม่เพียงพอ
ไม่พอครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมขาสิ้นเดือนนี้แล้วเท่านั้นนะคะ
ที่โปรโมชั่น
ที่สิ้นโปรโมชั่นของการเปิดรับตัวแทนจำหน่าย
อืม อืม
ใครที่สมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายก่อนสิ้นเดือนนี้เป็นโอกาสดีของคุณมากๆเลย เพราะว่ามีสิทธิพิเศษรออยู่เพียบ
ใช่ อืม
เงินแบบว่าเงินเสียเปล่าอ่ะ
อืม
เงินค่าสมาชิก เงินแรกเข้า เงินอะไรก็ไม่รู้ Faernes ไม่เก็บ
ไม่เก็บครับ
ไม่มีแบบนั้น
อืม
ที่จ่ายมาก้อนแรกคือค่าสินค้า
ค่าสินค้าอย่างเดียว
ต้นทุนสินค้าทั้งสิ้น
อืม
ขายหมดปุ๊บ นอกจากคุณจะได้ทุนคืนแล้วคุณได้กำไรเหลือ
ครับ
แต่ยังไม่พอยังมีนี่ ป้าย X Banner ตัวนี้มอบให้คุณ
อืม ครับ
ไปตั้งที่ใดก็ได้
ครับ
มีเบอร์ของคุณอยู่ข้างบนมีชื่อร้านของคุณอยู่ข้างบน
ครับ ครับ
ยังไม่พอ คุณจะได้ลงนิตยสาร
ได้
ลงหนังสือ ลงสื่อ
ได้
ออกสื่อ
วันนี้หยิบมาไม่ได้ฝนตกหนัก
ฝนตกหนักนะคะ ออกสื่อหลายต่อหลายเล่มเลยทีเดียวค่ะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ ออกสื่อทางนิตยสารทางหนังสือยังไม่พอ ใครบอก request คุณใหญ่ขาหนูอยากออกทีวีค่ะ
อ๋อได้เลยฮะ
มาเลยยินดี มานั่งในรายการนี้ได้เลย ออกทีวีแล้วขอเทปกลับไปเปิดวนๆๆที่ร้านแบบหรูๆ
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ด้วย คือมีการ support ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นตัวแทนจำหน่าย Faernes เนี่ยนะคะ มีแต่ได้กับได้
ครับ
และยังเปิดรับแต่สิ้นสุดที่ปลายเดือนนี้เท่านั้น
โอเคครับ
และสายแรกของเรามาแล้วเนี่ยขนาดยังไม่ได้เรียกสายเลยนะ
มาแล้ว อ่าครับ
ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า สายแรกของเราต้อนรับกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณใหญ่คุณนาน
อ่าได้หนังสือหรือยัง
สวัสดีค่ะคุณวัน
ยังเลยค่ะ
อ่าแล้วก็โทรไปยัง
ยังเลยเหรอ
เอ่อมีแต่คุณนิดโทรมาหาค่ะ
ใช่แล้วล่ะเห็นก็มีหนังสืออยู่ที่ร้านไงโลกคุณวันไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่ชลบุรีฝนตกไหมคะเนี่ยตอนนี้
แดดเปรี้ยงเลยค่ะ
แล้ว
กรุงเทพที่ฟ้าจะถล่ม
แดดแรงมากเลย
อืม
อ๋อชลบุรีแดดเปรี้ยงเลย
อืม
โอ้
ค่ะ
นะคะอ่ะคุณวันมาปุ๊บ เอส เอ็ม เอส มาปั๊บ
อืม
ในฐานะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายตอบให้หน่อยค่ะ ผมเปราะบางขาดง่ายไร้น้ำหนัก ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้เลยค่ะ
อืม ให้ใช้แชมพูเลย
ค่ะ
ใช้ยังไงดีให้ผมเลิกขาดเลิกเปราะ แล้วก็ให้ผมมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น
ค่ะสระด้วยยาสระผมสระครั้งแรกแล้วล้างออกค่ะ
ค่ะ
สระครั้งที่สองแล้วหมักไว้อย่างน้อยๆเนี่ยสิบห้านาที
อืม
ค่ะ
หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด
อืม
แล้วก็ชโลมอาหารผม
อืม
เซรั่มอาหารผมค่ะ
ค่ะ
เอ่อเอ่อช่วยจะช่วยทำให้ผมเปราะบางเอ่อที่ขาดง่ายไร้น้ำหนักเนี่ย ให้มีคุณภาพดีขึ้นเลยอะค่ะ
นี
อืม
่ แค่นี้เองง่ายๆเคล็ดลับแบบนี้เอาไปใช้รับรองการันตีเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมี เอส เอ็ม เอส ถามว่าวิธีที่พี่วันบอกเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาให้หนูได้กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อถามว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ว่าการที่คุณจะทำเอ่อจะใช้ยาสระผมให้ถูกวิธีอะค่ะ
อืมแหมเก่งมาก
ถูกต้อง ถูกต้องเลยอยู่ที่วินัยอยู่ที่วิธีใช้ ถ้าใช้อย่างเคร่งครัดใช้อย่างมีวินัย เห็นผลแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
พรุ่งนี้
แน่นอนเลย
พรุ่งนี้ก็ให้ลูกสาวไปส่งสินค้าที่ศรีราชาอีกค่ะ
ไปส่งที่ไหนนะคะ
ที่ไหนนะ
ศรีราชาค่ะ
อือหือมี
ศรีราชา
ค่ะ
Delivery แล้ว
ขยายสาขา Delivery ไฮโซมากๆ แล้วร้านของคุณพ่ออยู่ที่
บ้านบึงค่ะ
บ้านบึง ร้านของคุณวันอยู่ที่
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี แล้วคุณวันกำลังจะลงหนังสืออะไรนะคะ คุณใหญ่คะ
เปิดร้านไหมฮะ
เปิดร้าน ใครอยากเห็นหน้าค่าตา
ไปดูเลย
ตัวแทนจำหน่ายสาวสวยของเราได้
เล่มนี้แหละเดือนนี้แหละ
เล่มนี้ มีบงมีเบอร์อยู่นั้นเรียบร้อยแต่บางคน
อ่ะเริ่มเปิดเบอร์
ฟังเสียงปุ๊บจะโทรสั่งกับพี่วันตอนนี้เลย เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดห้า สามเก้าหนึ่ง สี่สี่เก้าเจ็ด
อีกทีนึงค่ะ
ศูนย์แปดห้า สามเก้าหนึ่ง สี่สี่เก้าเจ็ด ค่ะ
จัดไป สามเก้าหนึ่งสี่สี่เก้าเจ็ด
อืม
นั่นเองนะคะ
อีกนะอีก เอสเอ็ม
อีกสักหนึ่งเอส เอ็ม เอส นะคะไหนๆมาแล้วใช้ให้คุ้มนะ ผมจำเป็นต้องทำสีบ่อยครับ สามารถทำให้ผมนุ่มลื่นขึ้นไหมอ๋อ
โอ้ย สบายเลยค่ะ
อืม
เวลาสระนี่นะคะ เวลาสระเอ่อเวลาที่ที่พี่สระเองอ่ะ พี่อ่ะสางผมเนี่ย โอ้ยเออแบบไม่มีสะดุดเลยอะค่ะ นุ่มลื่นเลยอะค่ะ
อืม
แน่นอนเลยค่ะ
แน่นอนเลย จะทำให้สีผมซีดจางเร็วอะไรไหมคะ บางคนกังวล
ไม่เลยค่ะ ไม่ค่ะ เพราะอันนี้มันไม่เป็นอันตรายค่ะ มันเป็นสมุนไพรล้วนๆค่ะ
อืมชัดเจน
นี่ชัดเจน การันตีกันไปแล้วอ่ะคุณวันแถมให้อีกหน่อยหนึ่งเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงมารัก love Faernes จนมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียว
ก็ตัวเองมีปัญหาเรื่องผมร่วงอะค่ะ เราก็เลยโทรเข้ามาในรายการแล้วก็ได้ยาสระผมไปใช้
ค่ะ ค่ะ
และประทับใจค่ะ ทำให้แบบ รู้สึกว่าเออ พอเราใช้แล้วดีมีคนทัก
ค่ะ
อืม เราก็เลยเสนอสินค้าเขามั่งบอกเมื่อว่าเราใช้ตัวนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
คนที่มีปัญหาตัวนี้เขาก็สนใจ เขาก็เริ่มสั่งสั่งสั่งซื้อเรา เราก็เลยคิดว่าเราเป็นตัวแทนเลยซะดีฝ่าค่ะ
ค่ะ
อื
นี่นี่ไง
ม
ที่มาและที่ไป
อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะประสิทธิภาพของเขาล้วนๆเลยทีเดียว
อืม
เดี๋ยวเอาใจช่วยพี่วันท้ายรายการนะคะ
ค่ะ คุณใหญ่คุณนันคะว่างๆลงมาชลบุรีได้นะคะ
โอ้
แน่นอนอยู่แล้ว
ย ไปบุกร้านพี่วันนะ
<laughs>
แวะมาต้อนรับ
ยังไงเดี๋ยวจะแวะ
อืม
กันหน่อยค่ะ
ไปหานะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่วัน
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักมากๆพี่วันมาแล้วถ้าพี่วาสนามาสายอื่นก็จบอ๋อไม่ใช่
น่ารักจริงๆอืม อืมไอ้แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้นะ
แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะคะคราวที่แล้วเนี่ยต้องบอกสอสูนี่
อ่า อืม
นำหน้าทั้งสองเบอร์เลยอ่าหนึ่งสายพันไปเหลืออีกเจ็ดสายเท่านั้นนะคะศูนย์
นำหน้าใช่ใช่
สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าอยากรู้ด้วยว่าตอนนี้จังหวัดไหนฝนตกจังหวัดไหนฝนไม่ตก
อืม
กรุงเทพนี่ฟ้าถล่มเลย
อืม
ชลบุรีบอกแดดเปรี้ยงเลยนั่นเองนะคะอ่ะ
แดดเปรี้ยง
เอส เอ็ม เอส นี้พี่วานตอบให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าเนี่ย พี่วันอะเริ่มจากการได้แชมพูฟรีไปใช้ด้วยนะ
ใช่แล้ว
แล้วเห็นผล
อืม
อะไรทำให้ต้องมาเป็นตัวแทนจำหน่าย ก็คนถามจังเลย
อืม
ใช่อะไรอะ
ผมสวยจัง
ผมสวยจังเลย
อืมผมยาวเร็ว
อุ้ยแต่ก่อน ผมไม่ใช่อย่างนี้ใช่อะไรมาโอ้ผมดี
อืม
คือบอกคนนู้นบอกคนนี้จนสุดท้ายอยากกระนั้นเลยเมื่อ
อืม
Faernes เปิดรับตัวแทนจำหน่ายจึงสมัครทันที
ครับผม
ขายมาถึงทุกวันนี้ค่ะอ๋อไม่รวยไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ใช่แล้ว
นี่แหละค่ะ แล้วเงินลงทุนนิดเดียวเท่านั้นเองสำหรับ
อืม
Faernes นะคะคุณผู้ชม
อืม
สายที่สองของเรามาแล้วรับสายกันเลยค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันคุณยาย
อื
สวัสดีค่ะ คุณผ่องพิมพ์ของเรา
ม คนนี้ก็คนสวยอีกคนหนึ่ง
อีกหนึ่งคน
แหมกระแส Faernes มาแรงจังเลย
นี
นี่
่
ไปเช็คเรตติ้งที่ไหนมาถึงบอกกระแสมาแรงขนาดนี้
ขอเอ่อขออวยพรให้คุณใหญ่อยู่คู่กับ Faernes ตลอดไปนะคะ
โอ้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ นี่เลย
ขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ
อ
เช่นเดียวกันครืับ
ม
จ้า
นี่เลยนะคะ
โอ้โห ผมยาวไวดีจังและหนาปึ๊บเลย
หนาปึกอีกอะ
หนาตึบหนาตึบเลยเนาะ อ๋อและตอนนี้ขอนันถามภูมิอากาศหน่อยหนึ่งอยากจะรู้จังเลยที่ลพบุรีฝนตกไหมคะ
อะไรนะ
ฝนตกไหมคะที่บ้านตอนนี้
อ๋อไม่ตกค่ะไม่ตก
อืมเขามาเทที่กรุงเทพหมดเลย
มาเทอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ
อ่า
อืม
ผมหนาขึ้นผมยาวเร็วขึ้น ใช่ไหมคะคุณผ่องพิมพ์
จ้า
ได้ไปไปตัดผมเพิ่มไปตัดผมหรือยังหรือว่า
จ้า อ๋อไปซอยแล้วอ่ะ เขาบอกโอ้โหหนาดีจังเลย
อ
ช่างบ่นืไหมคะช่างบ่นไหม
ม
ช่างบ่นมาก
ขออภัยช่างทั่วประเทศไทยด้วยนะคะที่ลูกค้า Faernes เข้าไปใช้บริการ
นะฮะเออ อ่าใช่
ช่างบ่นทุกที่
ใช่
นะคะผมยาวเร็วบางทีไป
บอกผมยาวเร็วและผมหนา
อ๋อบางคนไปสระไดก็โดนบ่นมาพี่
โดนบ่นอืม
ไดผมพี่เหมือนสองหัวเลยอ๋อ
สองหัวนี่ไง คนนี้ใช่ไหม
คนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
จ้า
นี่แหละผมพี่ผ่องพิมพ์เลยพี่ผ่องพิมพ์บางคนบอกเสียงเด็กเด็กใช้ก็ต้องเห็นผลละสิ
ใช่
บอกความจริงกันหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยเราอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะขอประทานโทษค่ะ
อ๋อ อายุเป็นเท่าไหร่แล้ว ห้าสาม
ไม่ ไม่เท่าไหร่
ไม่บอกด้วย
ห้า
ไม่
มี
สาม
บอกไม่บอก
มีการไม่บอกอ้าไม่บอกไม่บอกก็ไม่บอกไม่บอกก็ไม่บอกแต่ต้องบอกว่าใครที่คิดว่าอายุเยอะแล้วใช้ไม่เห็นผลน่ะ
เอาไม่บอกละ ใช่
ยังเห็นผลอยู่ใช่ไหมคะพี่ผ่องพิมพ์ขา
จ้า
อายุเท่าไหร่ไม่มีปัญหา
นี่ อายุเท่าไหร่เป็นเพียงตัวเลข
เรื่อง เรื่องอายุไม่มีปัญหา
อ๋อ
อืม
ตอนนี้คน
เท่าไหร่ก็ ผมก็ขึ้น
จ๋า สวยขึ้น
เห็นไหม
สวยขึ้นสาวขึ้น
ชมตัวเองแล้ว
อันนี้ชมตัวเองหรือมีคนชมมา
<laughs> อ่า
พี่ผ่องพิมพ์
จ้าจ้า
คนคนชมมาใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
และเห็นบอกวันนั้นเล่าว่ามีคนบอกว่าดูเด็กลง
อืม
นี่ก็ผมเยอะอ่ะ
ดูเด็กลง
ก็บอกแล้วไง
เพราะว่าแบบแบบผมมันหนาไงจะดูแบบใบหน้าอ่อนหน่อยไง
ใช
เห็นไหม่
คนผมบางๆเนี่ยดูแก่แก่กว่าวัยด้วย
เออคนผมบาง
อืมใช่
อ๋อ
ดูใบหน้าแก่
อืม
เอาเคล็ดลับมาแชร์กันหน่อยค่ะพี่ผ่องพิมพ์ขามีเคล็ดลับวิธีการใช้ส่วนตัวอย่างไรผมถึงขึ้นมาเป็นล็อตๆเลยอ่ะ
อ๋อใช้ Faernes น่ะเหรอ เออพี่ใช้ทุกวันเลยสระวันละสองครั้งอ่ะ
นั่นแน่อืม
ค่ะ
ครั้งแรกสระแล้วสระด้วยน้ำแล้วล้างออก
อืม
ค่ะ
พอครั้งที่สองสระแล้วหมักไว้สักสิบห้านาทีอ่ะ
อื
นี
แล้วค่อย่ล้างออก
ม
ค่ะ
อืม
แล้วพอล้างออกก็พอเช็ดผมให้มันหมาดก็ชโลมด้วยไอ้
อืม
Faernes Hair Food อ่ะ
เย่
โอ้ Faernes Hair Food มันหอมและนิ่มดีจังนะผมนิ่มและดำดีจัง
อืม
อื
เลย
นี
ม
่
บางคน
หอมด้วยนะหอมด้วย
อืม
พี่ผ่องพิมพ์ค่ะบางคนอาจจะถามว่าแล้ว Faernes Hair Food ทาไปผมมันจะมันไหมคะ
อืม
ไม่มันนะ
อืม
มันนุ่ม
ผมจะดีมากเลยดำดีจังเลย
นี่เพราะว่าผมนุ่มขึ้นชุ่มชื้นมีน้ำหนัก
อืม ใช่ มีน้ำหนัก
ผมมีน้ำหนักอ่ะดำ
และผมฟูนี่แก้ได้ไหมนี่อ่ะ
ผมฟูมากเลยค่ะอ้าว เอส เอ็ม เอส มาก่อนนะคะ
อืม
ผมฟูมากเลยค่ะแต่บางแห้งเสียต้องใช้คู่ครีมนวดหรือเปล่า
ใช้จ้าต้องใช้คู่กัน
แล้วพี่ผ่องพิมพ์ใช้ครีมนวดด้วยปะคะ
ไม่พี่ก็ใช้ Hair Food ไง
ใช้ hair food
ใช้ hair food ครีมนวดไม่ต้อง
อื ม
จ้ะ
เลยสระผมด้วย Faernes อย่างเดียว
อืม
จ้ะจ้ะผมแฟนเน็ตแล้วใช้
อ๋อ
Hair Food ควบด้วย
แต่ hair food เนี่ยสำคัญ
อืม สำคัญ
ไม่ต้องงอครีมนวด
ไม่ต้องง้อ
อ่า
ดีกว่า
hair food นี่ซึมเข้าไปถึงรากผมเลยทีเดียว พี่ผ่องพิมพ์ขาเชิญชวนหน่อยค่ะใครยังไม่เคยใช้ Faernes เลย
อืมใครยังไม่เคยใช้ก็ต้องใช้ซะนะเดี๋ยวจะ หมดโอกาสไม่ใช้แล้วก็ผมไม่สวยนะ
นี
และจ๋าบอกให้รู้กันเอาไว้นะเดี๋ยวเอาใจช่วยพี่ผ่องพิมพ์ท้ายรายการนะคะ
่ อืม
จ้าจ้า
สวัสดีคร
ขอบพระคุณค่ะสัวัสดีค่
บขอบคุณคร
จ้าสวัสัดี
บ
ะนี่
จ้า
พี่ของคนนี้คนนี้ก็น่ารัก
เลย น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะ
อืม
แต่เคยถามไปแล้วไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกว่าใครที่เป็นลูกค้าใช้อยู่แล้วขออนุญาตถามหน่อยว่าซื้อจากร้านไหนเป็นประจำ
อืม โอ้ใช่ใช่
จะได้เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ร้านที่คุณไปซื้อด้วยจะได้รู้ว่าในเขตจังหวัดนี้ในเขต
อืม อ่าใช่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 ลืมไป
อำเภอนี้ หาซื้อ Faernes ได้ที่ร้านใดนั่นเองค่ะยังรับสายต่อเนื่องนะคะพื้นที่ใดที่ฝนไม่ตกหรือตกแต่เสียงไม่ดังมากเพียงคุยโทรศัพท์กันรู้เรื่องอยู่โทรมาได้เลยค่ะศูนย์
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้านั่นเองค่ะได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้น เอส เอ็ม เอส นี้เมื่อสักครู่นี้พี่ผ่องพิมพ์ตอบให้แล้ว
เพราะตะกี้ก่อนมาเนี่ยก็มีพริตตี้ที่จะไปออกรายการไอ้ที่ไปออกเอ่องานอาทิตย์หน้า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มาแล้วผมเขาก็เสียไง
อ๋อ
ผมก็ฟูเขาไปหนีบมา ก็เลยบอกเขาว่าอ่าเขาแต่ว่าใช้แชมพู Faernes ไง
ค่ะ
ก็เลยมาสระให้เขาดู
อืม
ให้เขาดูความมหัศจรรย์แล้วก็ใช้ hair food
ค่ะ
ปรากฏว่าผมเขามีน้ำหนัก
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครั้งนี้เลย
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเป็นความมหัศจรรย์จริงๆซึ่งเกิดมาโดยตลอดไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกและสายที่สามของเรามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ตลอด ใช่
สวัสดีครับ
อืม
มาแล้วคุณเอก
ใช่แล้วครับ
วันนี้จะได้ไหมคะผลิตภัณฑ์
ได้ครับ
นี่ได้ครับด้วยนะได้แล้วถ้าได้เรายังมอบให้พิธีกรเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็ yes
yes ด้วย
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
นี่ เป็นการการันตีกับคุณผู้ชมนะว่าการจับฉลากของเรานั้นโปร่งใสจริงๆขณะคุณเอกบอกมอบให้พิธีกรไม่เคยได้ชื่อคุณเอกเลยสักที
ครับ
แล้วแล้วแล้วก็ใส่ใส่เป็นชื่อวิธีกรด้วยนะครับ
อืม อ
อะไรนะคะ
แล้วก็ใส่เป็นชื่อวิธีกรเลยนะครับ
ืม
อ๋อเหรอคะ
เขาจะแก้เคล็ด
ใช่
เอาแก้เคล็ดใช่ไหมคะ
ใช่ก็นี่ได้แน่ๆใส่เป็น
โอ้โห
อืม
วิธีกรไปเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะลอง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 ดูลองดูเผื่อเราจะเป็นเนื้อคู่กัน
อืม อ่ะลองดูลองดู อืม
ใช่
ดวงหนุนกันอะไรอย่างนี้
อืม
ถูกต้อง
พี่เอกเล่าหน่อยค่ะ
ถูกต้อง
Faernes มันน่าประทับใจอย่างไรบ้างจากการใช้คะ
โอ้โห มันประทับใจยิ่งกว่าประทับใจอีกนะครับ
อ๋อ
อืม
Faernes เนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้ เห็นไหมคนคนที่ที่เขามาสั่งซื้อตอนนี้เขาก็ชักอยากจะเป็นตัวแทนชักอยากจะขายชักอยากจะได้ป้ายซะแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะตอบ เอส เอ็ม เอส ออกจากนี้อ๋อ
นะเขาอยากจะได้ป้ายซะแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้นะเขาอยากได้ป้ายอยากขาย ผมบอกโอ้ยินดีเลยครับโทรผ่าน
อ๋อ ค่ะ
ผ่านผมมาได้เลย
อืม
อะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยบอก ไม่มีปัญหาเลย
อืม
ก็เลยบอกถ้า
ค่ะบางคนบอกว่า
ถ้าถ้าอยากได้ เดี๋ยวนะครับถือสายแป๊บนะครับ
ถ้าถือถือสายรอด้วยไปไหน
เอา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  เอส เอ็ม เอส นี้หน่อย
คุณเอกไปไหนคะ เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะบอกว่าคุณนันสวยจังเลยผมก็สวยชอบนะชอบชอบด้วยนะจากคุณก๊อฟระรี
ละลี
ขอบพระคุณคุณก๊อฟด้วยนะคะนี่
อืม
ครับผมครับ
เลย มาแล้วมาแล้ว
ครับมาแล้วเห็นแล้ว
ครับเพราะว่า เขาอยากอยากจะขายเพราะว่าลูกสาวเขาก็อยู่ที่ม.รังสิตนะครับเออ
ค่ะ
อืม
เรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพ
ค่ะ
อืม
ก็ที่นี่ก็ใช้ปรากฏว่าใช้ดีทั้งครอบครัว
อืม
อืม
นะครับแล้วที่ที่ตัวเขาเองเนี่ยเขาเพิ่งซื้อไปแล้วเขาเขาก็ไปแจก
อืม
ขายให้ชาวบ้านดูแล้วชาวบ้านก็เลยปรากฏว่าติดใจ
อ๋อ
อืม
นะครับ ติดใจแม้กระทั่งแฮร์ฟู้ดนี่ก็ใช้ดีมากเขาบอกว่า จากที่เขาเขาเป็น เส้นทั้งตระกูลเขาเนี่ยเป็นเป็นกรรมพันธุ์นะครับ
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าใช้เนี่ยปรากฏว่ามันได้ผลนะครับ
อืม
มันได้ผลจริงๆแล้วก็ขึ้นขึ้นเป็นเส้นเล็กๆๆๆแล้วที่นี่ก็ ขึ้นแล้วก็ไอ้ไอ้ผมที่มันร่วงๆที่หัวล้านๆเนี่ย